ตัวเราจริงๆอ่ะมันไม่ใช่สามเจ็ดองศานะมันมากกว่าสามเจ็ดองศาเพราะฉะนั้นเวลาน้ำลงไปอ่ะถ้าสมมติเป็นน้ำเย็นไม่ว่าจะเป็นอะไรเย็นๆลงไปก็ตามร่างกายจะทำงานหนักกว่าปกติ เอาอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยระวัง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 
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอตัวพ่นไฟเกิดตรงนี้
อุ้ย
<laughs> หัวคุย
อุ้ย อุ้ย
หัวคุย
อุ้ย
<laughs> คุณหมอคุณหมอตี ตีมองเท่ง
ตายหมดเลยอ่ะ โอ้เราเราเราไข่เหนียวก็ตั้งใจฟังด้วยนะจะบอกให้
<laughs> คุณหมอกับคนไข้ตายตกตามกัน
มันจะเสี่ยงภาวะเป็นโรคไต ตอนนี้คนเป็นโรคไตอ่ะในประเทศไทยอ่ะเยอะมากติดอันดับเพราะอาหารการกินกับการการกินน้ำที่แบบว่าเวลาเรากินน้ำเย็นๆอ่ะแล้วมันจะสดชื่น อยากจะบอกว่าทริคการกินโค้กของชิ้นน่ะสมมติชิ้นกินโค้กอ่ะวันละเป็นลิตรอ่ะไปหาหมอก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่าชิ้นต้องกินน้ำเปล่า น้ำเปล่าที่ไม่เย็นอ่ะไปด้วยแล้วเวลาอาการไขมันจะพอกตับนะ จะรู้สึกปวดหัวหนักแล้วก็จะเหนื่อยง่ายจะฟังจากเสียงพูดอ่ะ
โอ้โห แสดงว่าที่เตือนสารนี่เรื่องจริงใช่ไหมนี่ฟังจากเสียงพูดนี่รู้เลยใช่ไหม
อือฮึ
เจนโด หมอลูกชิ้นว่า คลิปไขมันพอกตับใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่คลิปชื่อแต่ละคนใช่ไหม กูละกลัวคลิปไข่เท่าลูกมะตูมเหลือเกิน <laughs> ไอ้ใช่คือคลิปหมอถูกไหม
อ๋อไข่ตะลูกมาตูมนี่ลุงเฉลยเองนะว่าทำไมอยากชื่อมาตูม
<laughs>
โหนั่นไข่หรือว่าไส้เลื่อน
ดีนะกูไม่ใช่ชื่อแตงโม
อุ้ย เสียวอะ รักวุ่นวายของนายไส้เลื่อน
<laughs> เฮีย เฮียเกิน
ไม่มีใครรู้หรอกไม่มีใครรู้หรอกหน้าที่การงานของลุงมาตูมก็ดีแต่ไม่มีใครรู้หรอกว่าลุงเป็นไส้เลื่อน
ที่มันไม่ รออันเนี้ยเฝ้า <laughs> เนื้อหำไข่ว่างั้นว่างั้นนะหำบอกว่าไข่ว่าไงหำว่างั้น มาแล้วถ่ายคลิปเนี้ย
หลุดพูดไม่ได้เลยนะเนี่ยหลุดพูดโดน
<laughs> ต้องสงบเสงี่ยมเลย
อืม ลุงมาตูมเนี้ยลุงมาตูมอะเป็นไส้เลื่อนใช่ไหมหนูก็
<laughs>
อ่ามะเร็งรังไข่
หนูใช้งานหนักเหรอ
แห้งไปหมดละ เขาบอกว่ามันต้องใช้
อะไรไข่เหนียวเป็นหนองในเหรอ
ใช้ไข่ เป็นหนองในวะ
งั้นหับเป็นเลิมแล้วกัน
หำเป็นไร หนักหนักหนักกว่าใครเลยนะเป็นเริมเนี่ย แต่แต่แต่ลุงอ่ะคือแบบว่าง่ามตูดดำใช่ไหม แล้วก็มีขนที่ตูดด้วยใช่ไหมเคยโกนไหม
เอ็งจะถามเพื่อ
เคยโกนขนที่ตูดไหมลุง
นี่เห็นไข่เหนียวมัน ถ่ายถ่ายอยู่ไหม
ไม่ได้ถ่าย
<laughs> มึงก็จะเอาประเด็นจะเอาคอนเทนต์ไปเรื่อยอ่ะลูกชิ้นก็อย่าไปส่งคอนเทนต์แบบนี้ดิเนี่ย แล้วมันก็จะจำภาพลักษณ์นี้ป่าไปตลอดเลยชิน ไข่เหนียวให้มันเป็นความลับของเราทั้งสี่คนนะ
ทำไมเราเรา
ไม่ต้องไปเป่าประกาศนะ